เดือนนี้คุณจะมีความสุขกับการใช้เงินค่ะ มีเงินเข้าอย่างมั่นคง อาจจะไม่ค่อยเหลือเงินเก็บเท่าไหร่นะคะ แต่แปรเปลี่ยนจากเงินเก็บไปเป็นทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นได้บ้านได้รถได้คอนโดใหม่ค่ะ การงานก็ราบรื่นดี สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดค่าครูได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่ถามมาว่าดูจากลัคนาหรือราศีดี คือถ้าคุณทราบทั้งสองอย่างก็แนะนำให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันนะคะ แต่ถ้าดูแล้วคำทำนายมันย้อนแย้งกันเนี่ย ยังไงก็คงต้องรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันละค่ะ เพื่อที่จะดูให้ละเอียดกันไปเลยว่าดวงของคุณเนี่ยมันจะไปตรงกับแบบไหนมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทราบลัคนาทราบแต่ราศี เนื่องจากคุณไม่มีเวลาเกิดดูคลิปดวงประจำราศีไปก่อนก็ได้ค่ะ คงพอจะเป็นแนวทางกว้างๆให้กับคุณได้บ้างค่ะ
เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ ชาวตุลลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่ราศีตุลตรงนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระศุกร์ แล้วก็ดาวการงานคือดาวพระจันทร์ เราจะไม่ตามดาวการงานนะคะ เนื่องจากท่านย้ายภพเรือนทุกสองวันครึ่งเลย ถ้าเราตามดาวการงานเนี่ยในทั้งทั้งเดือนเนี่ยนะคะ ดาวท่านก็จะย้ายไปทั้ง สิบสอง ราศีนั่นแหละนะคะ จึงไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ ดาวพระจันทร์เนี่ยเอาไว้ดูในพื้นดวงเดิมมากกว่าค่ะ ทีนี้ดาวประจำตัวของคุณอยู่ตรงไหน ตรงนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของการงานคุณด้วยนะคะ ดาวประจำตัวในช่วงครึ่งเดือนแรก อยู่ที่ราศีมังกร เป็นภพเรือนแห่งความมั่นคงในชีวิต ภพเรือนแห่งบ้าน รถ ที่ดิน แล้วก็เวลาที่ดาวประจำตัวอยู่ตรงนี้เนี่ย เล็งไปที่ภพการงานด้วย ดังนั้นแปลว่าก็มีวิสัยทัศน์ดีในการทำงาน ในขณะที่ภพการงานของคุณที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้มีดาวเสียอะไรสถิตอยู่ ไม่ได้มีดาวอะไรสถิตอยู่เลยแหละ ดังนั้นการงานของคุณก็จะราบรื่นดีโดยส่วนใหญ่แล้วคุณน่าจะไปสะสางงานเก่าๆ หรือมีงานเก่าๆเดิมๆ ยังไม่ได้มีงานอะไรใหม่ๆ หรือการริเริ่มอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ เนื่องจากดาวประจำตัวของคุณเดินถอยหลัง แต่มันเดินถอยหลังอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะเดินถอยหลังจนย้ายภพเรือนจากราศีมังกรเข้าไปอยู่ในราศีธนูเลย แต่ราศีธนูก็ถือว่าเป็นภพเรือนที่ดี ดังนั้นดาวประจำตัวถึงแม้จะเดินถอยหลังแต่ก็ไม่เสีย แต่อาจจะไม่มีอะไรใหม่ๆ ใครที่ต้องการงานใหม่ๆอาจจะยังไม่ได้ แต่ถ้าคุณมีความสุขกับการอยู่จุดเดิมอยู่แล้ว ตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ เวลาส่วนใหญ่ใช้ไปกับการ สะสางการงานเก่าๆนะคะ แก้ไขปัญหาการงานเก่าๆ ปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆ ไม่ใช่เป็นปัญหาใหม่ที่เราจะต้องเซอร์ไพรส์อะไรค่ะ เป็นช่วงเวลาชิลๆสบายๆในเรื่องของการทำงานทีนี้ในการที่ดาวประจำตัวของคุณมาอยู่ในภพพันธุภพแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวภพแห่งบ้านรถที่ดิน ในขณะเดียวกัน ดาวการเงินของคุณก็มาอยู่ในภพเรือนการเงิน ซึ่งทำให้มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี การเงินเป็นเกษตรในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ดังนั้นคุณจึงมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาอย่างอู้ฟู่ เงินเข้ามาเยอะ บางคนเนี่ยอาจจะได้โบนัสนะคะ หรือโบนัสที่ได้มาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาเนี่ยแหละ ช่วงเดือนนี้แหละ คุณก็จะเอามาจับจ่ายใช้สอยอย่างสนุกมือเลยบางคนอาจจะมีงานเสริมนะคะ งานประจำเนี่ยบางทีรายได้มันก็เท่าเดิมมันจะอู้ฟู่ได้ยังไง แต่คุณมีงานเสริมนะคะ ดังนั้นคุณก็จะสามารถที่จะได้เงินเพิ่มจากงานเสริม งานประจำตอนนี้คุณค่อนข้างจะราบรื่นอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าคุณหางานเสริมนะคะ ขยันขันแข็ง คุณก็มีโอกาสที่จะอู้ฟู่ทางด้านการเงินได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าดาวการเงินมันส่งผลในเรื่องของความมั่นคง มีเงินเข้ามาได้หลายทิศทางเลยอยู่ที่ความขยันของแต่ละคนทีนี้เจ้าของกิจการ เจ้าของกิจการเนี่ยมีโอกาสที่การเงินจะอู้ฟู่แล้ว เพราะบางทีทำกิจการทำเหมือนเดิม แต่ช่วงเดือนนี้เนี่ยโอ้ลูกค้ารักลูกค้าหลงเลย ลูกค้าก็สั่งออเดอร์เรายิกยิกยิกเลยนะคะ แต่ว่าการทำงานของเราก็จะไม่ได้มีปัญหาถึงแม้ว่าออเดอร์จะเยอะขึ้น แต่ว่าเราก็จัดระบบเอาไว้ดีแล้วนะคะ ระบบเดิมๆที่เราเคยทำนั่นแหละมันทำต่อไปได้ ก็ทำให้เราสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เป็นอย่างดี เงินก็เข้าเยอะอ่ะมันก็มีโอกาสหลายทิศทางที่จะทำให้คุณ ได้มีเงินเข้าเยอะได้ อย่างคนที่เป็นฟรีแลนซ์ก็เหมือนกัน ช่วงนี้เมื่อก่อนนี้ก็อาจจะไม่ได้มี รายรับที่เยอะมากนักหรือว่ากลางๆ แต่ช่วงนี้เนี่ยโอ้ไม่รู้ว่าผู้ว่าจ้างหลงเสน่ห์อะไรเรานะคะ ก็อยากจะว่าจ้างให้เราไปทำงาน ก็จะมีงานเข้าเยอะ พองานเข้าเยอะเงินก็เข้าเยอะ งานอาจจะเยอะสักหน่อย แต่ว่าการงานราบรื่น พอมันไม่ได้มีปัญหา มันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมาก ก็ทำไปได้อย่างสบายๆนะคะ ทีนี้ดาวประจำตัวของคุณไม่ได้อยู่ในภพเรือนที่ว่างๆนะ ยังมีดาวอื่นๆสถิตร่วมอยู่ด้วยนะคะ นั่นก็คือมีดาวพระพุธแล้วก็มีดาวพระพฤหัส ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวคู่สมพลกับดาวประจำตัวของคุณนะ ทำให้คุณมีเสน่ห์เลยในช่วงเวลานี้นะคะ ดาวพระพุธเป็นดาวที่มาจากภพเรือนสุภะ สุภะก็คือความสุข ดังนั้นช่วงนี้ความสุขก็บังเกิด แต่จริงๆมีจุดที่ต้องระมัดระวังนะ เพราะดาวพระพุธก็มาจากภพเรือนวินาศด้วยนะคะ แต่ถ้าจะวินาศเรื่องอะไร คือน่าจะเป็นเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆมากกว่า อีกอย่างหนึ่งคือดาวประจำตัวของคุณมาเจอดาวพระเสาร์นะ อันนี้ดาวพระเสาร์เป็นดาวเป็นดาวคู่ศัตรูของคุณ จะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกที่ทำให้คุณอึดอัดใจบ้าง แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร หรืออาจจะเป็นเรื่องของการ plan เงินก็ได้ เพราะตอนนี้เนี่ยดาวการเงินกำลังโดดเด่น คุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องของการเงิน แล้วก็การจะใช้จ่ายเงินออกไป บางทีเงินเข้าเยอะ แต่สิ่งที่อยากจ่ายอยากจ่ายมากกว่านะคะ บางทีเรา plan เอาไว้เราอยากจะซื้อบ้านซื้อรถ การที่ดาวประจำตัวคุณมาอยู่ในภพพันธุเป็นภพแห่งการอยากที่จะสร้างบ้าน หรือว่ามีรถใหม่ๆ หรืออาจจะมีคอนโด บางคนมีบ้านอยู่แล้วก็อยากจะมีเพิ่ม บางคนไม่เคยมีเป็นของตัวเองก็อยากจะมี แล้วเราก็อาจจะคิดเยอะ เรารู้สึกว่าโอ้เงินมันอู้ฟู่ดีจังเลย บางทีพอเงินเยอะแล้วเราก็เลยไปมองว่าเราอยากจะมีมาตรฐานของบ้านหรือที่อยู่เนี่ยที่มันใหญ่หรือรถเนี่ยแทนที่จะเป็นแค่รถพอดีตัวเราก็อยากจะได้รถที่มันโอ้ใหญ่หรูหราสะดวกสบายอ่ะอาจจะจุกจิกใจตรงนี้หน่อยเพราะว่าเงินมันก็เยอะจริงแต่มันไม่ได้มากพอที่จะได้แบบอู้ฟู่ขนาดนั้นนะคะแต่ถือว่าถ้าคุณซื้ออะไรที่พอดีตัวคุณก็จะไม่ได้จุกจิกใจเยอะอะไรค่ะ ทีนี้ดาวประจำตัวเดินถอยหลังนะคะเข้ามาอยู่ในราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยก็มาด้วยประกบกันเลยดังนั้นเนี่ยคุณก็ยังมีเสน่ห์ตลอดทั้งเดือนคือเสน่ห์ในที่นี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของความรักอย่างเดียวนะเพราะว่าในเรื่องดวงความรักเดี๋ยวมีอีกคลิปนึงทำแยกไว้ให้ต่างหากเดี๋ยวคุณค่อยไปดูตรงนั้นก็ได้นะคะแต่เสน่ห์ในที่นี้หมายถึงคุณไปไหนมาไหนก็มีคนเอื้ออาทรมีคนที่อัธยาศัยดีกับคุณคุณไปพบปะลูกค้าหรือไปเสนองานกับใครเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเอื้อเอ็นดูคุณแล้วเขาก็อยากจะซื้อสินค้าของคุณอยากที่จะให้งานคุณทำนั่นแหละค่ะก็ใช้ความมีเสน่ห์ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ก็มันออกไปพบปะผู้คนโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังที่ดาวประจำตัวเข้าอยู่ภพสหัชชะภพแห่งสังคมดังนั้นคุณจะมีโอกาสได้เข้าสังคมได้ไปงานปาร์ตี้ได้ไปงานนั้นงานนี้ก็ให้ออกไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเสน่ห์แต่คุณเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่แต่กับบ้าน work from home อยู่ตลอดเลยมันก็ไม่ได้ใช้เสน่ห์นะคะก็ออกไปเจอเจอผู้คนแต่บางทีบางคน work from home แต่ก็เจอผู้คนได้เพราะเดี๋ยวนี้สื่อมันสามารถที่จะโลกมันแคบลงแล้วนะคะเจอผู้คนผ่านทางวิดีโอคอลก็ได้นะบางคนไม่ได้สะดวกออกก็อย่าไปยึดติดว่าจะต้องออกไปเอาตัวออกไป physical ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะเป็น face to face คุณคุณคุยกันผ่านหน้าจออันนี้ก็คือเจอแต่อย่าไปเจอกันแค่คนสองคนนะคะอาอาจจะมีการวิดีโอคอล conference call กับคนในที่ทำงานที่เป็นคนหมู่มากอย่างเงี้ยเปิดตัวเองของเรานะเวลาเรา present อะไรเนี่ยคนก็จะฟังฟังแล้วก็จะเห็นเสน่ห์ของเราอย่างเงี้ยนะคะเขาก็อยากที่จะ หยิบยื่นงานให้กับเรามีโอกาสอะไรดีๆทางด้านการงานก็จะมานำเสนอเราได้นะคะดาวประจำตัวเมื่อย้ายเข้ามาอยู่ในราศีธนูครึ่งเดือนหลังดาวการเงินก็ย้ายเข้ามาเหมือนกันนะคะเดินมาเจอกันเลยนะดาวการเงินเดินหน้าดาวประจำตัวเดินถอยหลังแล้วมาเจอกันตรงกลางที่ราศีธนูทำให้ในครึ่งเดือนหลังถึงแม้ว่าดาวการเงินจะไม่ได้เป็นเกษตรและไม่ได้อยู่ในภพการเงินและแต่ก็มากุมดาวประจำตัวของคุณทำให้มีโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้ต่อเนื่องไปอีกเรื่อยๆนะคะอะไรก็ตามที่คุณคิดคิดแพลนเอาไว้ในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้นะคะไม่ไม่ชะงักนะถึงแม้ดาวจะย้ายถอยหลังไปก็ยังทำต่อเนื่องกันไปได้การเงินก็ยังอู้ฟู่ไปได้เรื่อยๆนะคะทีนี้ไอ้มีเงินเก็บหรือไม่ตรงนี้อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะว่าคุณจะใช้เงินไปในช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะใช้เงินไปกับการซื้อบ้านใหม่รถใหม่หรือซื้อคอนโด ในช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะไปสนุกกับการใช้เงินกับการเข้าสังคม กับภาษีสังคม ไปงานปาร์ตี้ ไปงานสังสรรค์ ไปงานแต่งงาน งานอะไรก็แล้วแต่เลยที่มันอาจจะต้องใช้เงินหน่อยตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าคุณมีความสุขกับการใช้เงินนั่นแหละ แต่ไปดูด้วยว่าในบัญชีเนี่ยบางทีใช้เพลินไม่มีเก็บนะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่นะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูไพ่เดี๋ยวขอเชิญชวนนะคะ ให้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปหรือว่าให้กับช่อง Lukgade Payakorn ของเกดด้วยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย YouTube เนี่ยเขาจะไม่ค่อยส่งคลิปออกไปให้คนเห็น ถ้าเกิดว่าคลิปเหล่านั้นเนี่ยมียอดวิวได้ไม่เยอะมากพอ อย่างเช่นมีหลายๆหมื่นวิว หรือว่ามีเป็นแสนวิวเนี่ยนะคะ เขาก็จะปิดกั้นการมองเห็น ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปแล้วไม่กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าไม่ได้กด Subscribe เอาไว้ หรือกด Subscribe แต่ไม่กดกระดิ่งเนี่ย บางทีเราจะหากันไม่ค่อยเจอ เพราะว่า YouTube เนี่ยเขาจะไม่ได้แจ้งเตือนนะคะ ดังนั้นก็ถ้าอยากดูคลิปอื่นๆต่อไปนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็รบกวนกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เพื่อที่ทาง YouTube เขาจะได้ส่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆค่ะ อ่ะเรามาดูไพ่กันต่อเลย ไพ่นี่ก็จะพูดถึงบุคคลรอบข้างด้วยนะคะ ว่าคุณมีอะไรที่จะต้องระมัดระวังไหมในการทำงานของคุณค่ะ เริ่มที่ไพ่ประจำตัวของคุณเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสุขกับอะไรบางอย่างในช่วงนี้ มีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับการใช้เงินนะคะ ก็ดูมีความสุขบังเกิดอะ มีข่าวดีอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของการเงินก็ได้ เพราะถ้าเทียบกับดวงดาวแล้วเนี่ย ดวงดาวการเงินเนี่ยค่อนข้างเดินดีในช่วงเดือนนี้ นะคะ แล้วก็การงานค่อนข้างที่จะราบรื่นดี การงานนี้ได้ไพ่พระ นั่นแปลว่าคุณอาจจะทำงานช้าๆ เพราะพระเนี่ยไม่รีบ แต่ว่าสโลแต่บัดชัวนะ ช้าแต่ละเอียด แล้วก็ส่วนใหญ่ทำงานไม่พลาด เพราะว่าเราทำอย่างละเอียดรอบคอบดีนะคะ มีศักยภาพแบบพระ พระนี่คือนักปราชญ์นะ พระคือผู้รู้ พระคือผู้รู้แจ้งเห็นจริง ดังนั้นการงานของคุณ คุณจะรู้แจ้งเห็นจริง ทำอะไรแล้วก็มักที่จะประสบความสำเร็จ คนก็ค่อนข้างที่จะให้ความนับถือคุณด้วยนะคะ เนื่องจากคุณได้ไพ่พระเป็นไพ่ประจำตัวเนี่ย ก็คือไม่ถึงกับขั้นคนมา มาเคารพไหว้อะไรคุณนะ บางทีคุณยังอาจจะอายุน้อยอยู่อย่างเงี้ย แต่คนเขาก็จะชื่นชมคุณในฐานะที่ไม่ว่าคุณอยู่ในตำแหน่งไหน คุณอาจจะยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่คุณทำหน้าที่ของคุณรับผิดชอบในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณได้อย่างดี คนเขาก็นับถือในความรับผิดชอบของคุณในจุดนี้ ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินนี่จับจ่ายใช้สอยสนุกเลย อันนู้นก็อยากได้ ไอ้นี่ก็อยากได้ การเงินคุณเข้ามาอย่างมั่นคงนะ การเงินเข้าเนี่ยได้ไพ่ราชาถือไม้เท้า นั่นแปลว่าการเงินส่วนใหญ่ได้มาจากการทำงาน แล้วก็เข้ามาดีมั่นคงดีมากด้วยนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยจับจ่ายใช้สอยเนี่ย อุ้ยไอ้นู่นก็อยากได้นะคะ บางทีก็ไปซื้อบ้านซื้อรถใหม่ตามที่บอกไปจากดวงดาว กลายเป็นว่าหมุนเงินมือเป็นระวิงเลย เงินเข้าก็เยอะ เงินออกก็เยอะ นี่แหละเป็นสาเหตุที่อาจจะไม่ได้เหลือเงินเก็บ แต่มันอาจจะเปลี่ยนมาเป็นสินทรัพย์แทนนะคะ อาจจะไม่มีเงินสด แต่ว่าคุณมีบ้าน มีคอนโด มีรถใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ในเรื่องของบุคคลรอบข้างนะคะ ในที่ทำงานเจ้านาย เจ้านายเนี่ย ค่อนข้างที่จะบุกตะลุยเลยนะคะ อยากจะพุ่งทะยานให้กับที่ทำงานอะไรใหม่ๆ บางทีมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามา อยากจะให้คุณทำ แต่คุณยังต้องสะสางงานเก่าๆอยู่ แล้วตอนนี้เนี่ยคุณทำงานค่อนข้างที่จะละเอียดเลยทำงานช้า เจ้านายก็อยากจะให้เร่ง บางทีเจ้านายจะมาเร่งคุณหน่อย แต่คุณก็เจ้านายค่อนข้างมีความเกรงใจคุณเลยแหละ เพราะคุณได้ไพ่พระในขณะที่เจ้านายได้ไพ่อัศวินเอง ดังนั้นเจ้านายก็เกรงใจนะคะ คุณก็ไม่ได้ไปต้องไปเถียงเจ้านาย คุณก็แค่บอกเขาว่าคุณจะทำงานให้ไม่พลาด คุณต้องการงานละเอียด ดังนั้นเนี่ยถ้ามาเร่งงานมันจะไม่ละเอียดเดี๋ยวมันจะพลาดนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะเข้าใจแหละ เจ้านายเขาก็อาจจะลดความเร่งรีบลงนะคะ ลดความเฟียสเฟียสลดความ พยายามอยากจะบุกตะลุยลงนะคะ แล้วก็อาจจะมาเดินช้าตามคุณ เพราะไพ่ของคุณใหญ่กว่าเจ้านาย แต่ไม่ได้แปลว่าจะให้คุณไปเตบตบหัวเจ้านายเล่นหัวเจ้านายไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่หมายถึงว่าเจ้านายเขาก็เกรงใจเรา เราพูดอะไรแล้วถ้าพูดอย่างมีเหตุผลมีหลักการเนี่ยเขาก็เชื่อ เพื่อนร่วมงานนะคะ ส่วนใหญ่เพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ ถ้าเคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานก็จะคลี่คลายนะ สามารถที่จะปรับความเข้าใจได้เป็นอย่างดี ช่วงส่วนมากเวลานี้ก็ไม่ได้มีการไม่ได้มีทะเลาะอะไรกับใคร แต่ก็ไม่ได้มีใครมาช่วยเหลือการงานเท่าไหร่นะคะ เป็นอิสระแก่กัน เพื่อนร่วมงานก็ทำงานของเขาไป เราก็ทำงานของเราไป ลูกน้องดีสำหรับคนที่มีลูกน้องนะคะ ลูกน้องนี่ถือว่าเป็นเรี่ยวเป็นแรงให้กับเราได้ดีเลย ลูกน้องนี่บางทีทำงานแทนเราได้ด้วยซ้ำนะคะ เป็นมือขวาให้กับเรา เป็นมือซ้ายมือขวาให้กับเราได้เลย อันนี้สามารถพึ่งพาลูกน้องได้ อันนี้กลับไปนิดนึงในเรื่องของคนที่ไม่ได้มีเจ้านาย บางคนเป็นเจ้าของกิจการแล้วอ่ะเราเราไม่มีนายแล้วยังไงล่ะ คือถ้าคุณไม่มีนายก็แปลว่าคุณยังไงคุณก็ต้องมีลูกค้านะคะ หรือบางคนเป็นฟรีแลนซ์ไม่ได้มีเจ้านายที่เป็น เฉพาะเจาะจงเป็นคนๆไปแล้วแต่ใครจะมาว่าจ้างก็คือผู้ว่าจ้างคุณนั่นแหละนะคะ ก็จะอ่านได้เท่ากับเจ้านายก็คือลูกค้าหรือผู้ว่าจ้างเนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็จะมาเร่งงานเร่งงานด่วนให้กับเรานะคะ แต่เขาก็ค่อนข้างเกรงใจเรานะ ออกแนวมาขอว่าเออเร่งให้หน่อยได้ไหมอยากได้งานเร็วอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แต่คุณก็สามารถตอบกลับไปได้ด้วยความที่ไม่ต้องไปไปเอ่อไม่ต้องไปโมโหใส่อะค่ะ ก็มีสติแล้วก็พูดกับเขาอธิบายกับเขาดีๆว่างานเร่งน่ะทำได้ แต่ว่าทำแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ละเอียดเดี๋ยวมันจะผิดพลาด ขอช้าหน่อยแต่ชัวร์ดีกว่า เขาก็จะเกรงใจคุณนะคะ บทสรุปในชีวิตนะคะ ยังได้ไพ่สามเหรียญสามเหรียญคือการพัฒนาชีวิตตัวตนของตัวเองไปอีกระดับหนึ่ง ก็คืออย่างที่บอกใครยังไม่มีบ้าน คุณก็จะมีบ้าน ใครยังไม่มีรถ คุณก็จะมีรถ ใครมีแล้วก็จะมีขึ้นไปอีกนะคะ ชีวิตพัฒนาไปอีกด้านหนึ่ง มีความอู้ฟู่ทางด้านการเงินดี เงินเก็บเหลือน้อยหน่อย แต่มันเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์มาแทนก็ไม่เป็นไรค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องเล่าสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่มุมบนของคลิปนี้นะคะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ นิยายของเกดมีขายอยู่ในเว็บ เมบ อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ